เรียกเข้าแม่นกยูงมาบ้านเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกผู้ถือกระเป๋าอยู่เด้อไม่ใช่ไปถึงโยนตูบเลยเด้
แม่นกยูงเขียนไว้ไหมแพท
ไปโยนตูบก็ไม่ได้เด้
ครับบ่าวหน่องอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับผม มื้อนี้ก็ผู้คนก็ยัง หลายคือเก่าครับผมคนก็ยังหลายคือเก่า มื้อนี้เพิ่นมาแก้บนนะครับ จะได้โชคเพิ่นก็มาแก้บนศาลแม่ฮันนี่ครับ
มีหนึ่งเก้าศูนย์จ้า
คนหลายครับมื้อนี้คนหลาย คนหลายคือเก่าครับทีหลังจากหวยออกคนก็หลายคนก็มาแก้บนหลายครับมื้อนี้ ถูกเจ็ดสามครับ
อะไร ว่า
ไปไหม มันแจกเงินเป็นไปเป็นขวัญถุง ไปจ้า เอาไปเป็นขวัญถุงเป็นขวัญถุง นี่ครับ นี่ครับ เงินขวัญถุง
เอามาใครอยากโชคดีมารับเงินขวัญถุงอาจารย์เสกมาให้แล้วมา
นี่ครับเดี๋ยวบ่าวหน่องไปเอาเงินขวัญถุงกับเพิ่นก่อน
จากสระแก้วเนี่ยของอาจารย์ล้อมเนี่ย
อาจารย์ล้อม
วันที่แล้วส่งอาจารย์สมชัยมาก่อนเลยเราเนี่ยอาจารย์ล้อมเลย
อาจารย์ล้อมครับ อาจารย์ล้อม
ไปรับไปแล้วไปแทน ที่เรียงแถวใช่ไหม โอ้ยไม่เป็นหรอกครับได้แต่เสก
เข้าเลยครับ
เอามารับเองค่ะ
ไปเอาเงินขวัญถุงไปเอาเงินขวัญถุง
ได้มันจึงจะโชคดีค่ะมา
แม่ค้าลอตเตอรี่ก็
ฮะ
หาเงินขวัญถุง
เอาไปเข้าเฟซดูนะบอกอาจารย์ล้อมจากตำหนักปู่วังน้ำเย็นเนี่ย พิมพ์ชื่อเลยอาจารย์ล้อม บารมีชุ่มโชคดี
ครับผม
ว่างวดนี้ลูกศิษย์อาจารย์ล้อมถูกเท่าไหร่น่าจะสองล้านใช่มั้งล้านเนี่ย เพิ่งจะเปิดโชคไปเมื่อวานเนี่ยแปดสามเจ็ดเราได้ห้าสามเจ็ดเมื่อวานนี้
อาจารย์ล้อมครับผม อาจารย์ล้อมครับ
อ่ารับไว้เผื่อโชคดีไปดูเลขเข้า จ้า
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
เอาไหมเองอ่ะ
<laughs> ได้แล้วครับผมอาจารย์
เอามา
อาจารย์ล้อมครับผม งวดที่แล้วครับ นี่ครับของบ่าวหน่อง เลขของบ่าวหน่องได้หกสองห้าครับ สามตัวท้ายเป็นหกสองห้า อ่ายังได้เลขหกสองห้าอยู่ครับสามตัวท้ายครับผม อาจารย์ล้อมครับอาจารย์ล้อมเพิ่นมา
ห้าสามเจ็ดมันออกแปดสามเจ็ดเลย
งวดว่าหันเพิ่นได้หาสามเจ็ด
แต่ก็ได้ล้านอยู่เนี่ย
เพิ่นได้หาสามเจ็ด
อะไรอ่ะ
เลขมันออกหก
ใคร
ไอ้แปดแปดเจ็ดสามเนาะ ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ค่ะ
มื้อนี้ครับอาจารย์ล้อมครับ
เราอยู่ที่ศาลของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ ทุกคนค่ะเมื่อนี้ค่ะ เข้ามาขอกับคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะพ่อกับแม่
สวัสดีครับสวัสดีอ่ะคุณแม่
อาจารย์คะ
มาทางนี้
ขอให้
ค่ะ
ลูกค่ะ
มาทางนี้อาจารย์น้อง
อ่า โอ้
โอ้ยจะเป็นเขาเสนอเนาะ
นี่ค่ะพี่น้อง
ไอ้ตัวเล็กเอาไปถือไว้เก็บไว้จะรวยเป็นเศรษฐีเนี่ย
คุณพ่อคะขอถามหน่อยค่ะพ่อมาจากไหนคะ
สระแก้วสระแก้วอำเภอวังน้ำเย็น
พ่อมาจากสระแก้ว
จังหวัดสระแก้วตำหนักปู่ฤาษีตาไฟวังน้ำเย็นบอกเงี้ยอาจารย์ล้อมบอกเงี้ยเขารู้จัก
โอ้วันนี้ถือว่าเป็นบุญเนาะลูกเต้า
เอาคุณน้องคุณ ทางนี้เอาไปลองยูทูบเบอร์หน่อยเอาลง
มาพ่อ มาพ่อคนพ่อกับคุณแม่เฮาเนาะพี่น้องมื้อนี้เป็นจังได๋คือได้มาฮอดศาลแม่ฮันนี่เฮาค่ะแม่
คลิปยูทูบสัมภาษณ์เข้าไปหน่อย
เป็นเป็นอะไรที่แบบตั้งใจพอดีขอพรในจิตแต่จริง
นะ พ่อจะเอาโชค
ๆแล้วไปเปิดอ่าที่เขาสิงโตอยากให้ไปเห็นนะคะ
ไปสร้างโบสถ์ได้เลยเนี่ยเลขผมเนี่ย
แล้วก็
ค่ะ
ถูกกันตรงๆแปดเจ็ดสามงวดที่ผ่านมา แต่พอดีเราบอกอะ
เอาหรือโทรศัพท์พิมพ์เลยนี่ชื่อภาษาไทยอาจารย์ล้อมบารมีชุ่มโชคดีพิมพ์ได้เลย
พอดีเห็นรูปเขาเราบอกว่า ไม่ได้เลขแต่ตัวเขาแต่ก็คือว่าถ้าถูกแล้วอาจารย์น้องจะมานะคะ
เขาจะรู้เพจตำหนักเลยว่า ลูกศิษย์
อื
เขา
แต่ถ้า
ม
มาจากด้านอะไรโชคลาภตรงไหน
ได้เลขของเขาถ้าถูกตัวนั้นจะร้องเพลงให้ฟัง แต่พอดีว่าเลขตัวนั้นไม่ได้ถูก
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ร้องเพลงให้ฟัง
วันนี้วันนี้มานี่
แต่เอาสตังค์มาแจก
วันนี้เอาสตังค์มาแจกด้วย
เดี๋ยวใช่ใช่ขวัญถุง
หมดแล้วยังแม่หมดแล้วยังหมด
และถุง
นี่นี่มา
แล้วยัง
อาจารย์ล้อม
หมดแล้วยังแม่หมดแล้วยัง
นี่ค่ะนี่ค่ะคนดี
เอาดู
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
เฮ้ยนี่
สาธุ
โชคใครโชคมัน
เราให้โชคเขาดิ
ได้แล้ว
สาธุ
เดี๋ยวพี่จับให้เลยเราราชา
ครับ อ่ะอีกอะไรเงี้ย
ทุกคนคุณพ่อกับคุณแม่มาแจกปัจจัย
ราชาแห่งโชคอยู่แล้ว ดูเลขแรก
มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ยมาครับ
ค่ะ
สาม
ครับ
หมายเลขสามครับ
มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
เมื่อกี้เราได้สามไปแล้ว
สามมาอีกแล้วใช่ไหม
งวดนี้มาสามแล้ว
ใครที่ดูอยู่ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
สาธุ
สาธุ
สาธุนะคะ
เมื่อกี้ก็สามดิ
มาแล้วครับ เขียน
อ่าสามห้าสองสามห้า
สองสามห้า
สองสามห้านะคะทุก
เฮ้ยสามสองห้าเห็นไหม
สามสองห้านะคะทุก
สามสองห้าครับ
อุ๋งอิง
ขอ
คนค่ะ
ก็จับไม่ใช่เหรอ
ขอพ่อลูกขออนุญาตให้พ่อ
จับไหแดง
ไหแดง
ไหแดง
อันนี้คือไหแดง
ไหแดงไหนำโชคนะคะ
ทำไมอ่ะ
ไหนำโชค
พ่อ
เมื่อกี้จับไปแล้วสามศูนย์เจ็ด
นะครับ
อ่าวันนี้เดี๋ยว
อันนี้อันนี้ลูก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 ขอลูกขอจับไหแดงนะครับ
อ้าวมาแล้วเอาตัวนี้ก็ได้ค่ะพ่ออ่า
เอา มา อ่ะ ตามใจพ่อเลยนะครับเลยครับโชว์เลยครับท่านอาจารย์
โทษอาจารย์สนชัยแกมาบ่อย ไปถามอาจารย์สนชัยบอกรู้จักอาจารย์ล้อมเปล่าแกไปตำหนักบ่อย
อื
เอา
มศ
ศูนย์
ศูนย์
ูนย์นะคะ
ศูนย์ครับ
ไหแดงนะครับ
แปด
แปด
แปดนะคะ
ให้ตัวเป็นเลขที่ลึกนะหกถ้าเป็นหกเฮตึง
เป็นหกเลย
ปึ๊บอย่าเป็นนะ สามไม่ทิ้งนะ
สาม
สา
ศูนย์แปดสามครับ
มนะคะศูนย์แปดสามนะ
ศูนย์สามแป ด
ศูนย์แปดสาม
คะพ่อ
โชคดี
แปดศูนย์สาม
นะคะ คุณพ่อจากน้ำ
ศูนย์แปดสาม
อยากตำหนัก
ว่าวันน้ำเย็น
วังน้ำเย็นนะคะ
ตำหนักปูวังน้ำเย็น
ตำหนักภูวังน้ำเย็น
จังหวัดสระแก้ว
อ่าคุณพ่อคะพ่อมีเดี๋ยวขอขอ
เนี่ยไปสัมภาษณ์ลูกศิษย์เลยเนี่ยเขาจะรู้ว่า
ขออีกสักสองสามคนได้ไหมหนูจะถ่ายตอนที่พ่อแจกอ่าหนูอยากได้คลิปตอนที่พ่อแจก
นะเขามาแจกอีกสองสามคนก็อยากได้คลิปตอนแจกมา
อยากอยากได้คลิปตอนแจกค่ะอยากได้คลิปตอนแจกเนาะ
เขาจะอยาก เราแจกแจกเขาหน่อยสองสามคน
อ่ะมามา
เราแจกเราคนจะถ่าย เอามาลูกศิษย์เราเข้ามารับอะไรแม่ค้าเข้ามารับเราคนน่ะ
แม่ค้าพ่อค้ามามารับให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะ
นะแจกอีกรอบครับผม
ตอนคุณแม่กับลูกพ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแม่
อยากได้รูปตอนแจก
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บค่ะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อาจับใหม่งั้นก็เรารู้จักกันไหมเนี่ยทำให้เต็มที่เลย
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
คุณแม่กำลัง
วันนี้คุณแม่
ขอให้ทุกคนร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ท่านมาแจกรางวัล
ขอให้หมดหนี้เหมือนอาจารย์น้องนะ
อ่า มาแจกรางวัลนะครับก็ขอให้ท่านมีโชคขอให้ท่านมีลาภ
พอแล้วล่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยที่ศาลแม่ฮันนี่ของเรานะครับวันนี้สดสดใหม่ๆนะครับ
รถมา
อ่าเป็นบุญครับเป็นบุญ
นี่ครับอยู่ศาลแม่ฮันนี่นะครับเนาะ มาแจกโชคกันครับผม <laughs> นะครับ เมื่อกี้อาจารย์จับได้ศูนย์แปดสามไหแดง ไหแดงได้ศูนย์แปดสามครับ งวดงวดงวดที่แล้วก็ออกเจ็ดสาม ไม่แน่ครับผมงวดนี้ครับศูนย์แปดสามครับ ศูนย์แปดสามครับ มารอลุ้นเบิ่งนะครับเนาะจังได้กันขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่สิบ <laughs> งวดวันที่หนึ่งเมษา หกหกครับผมนี่ครับ เพื่อนให้บ่าวหนองมาสองใบ นี่ครับ แต่นะ ใบแรกหกสามตัวท้ายหกสองห้า แล้วก็หกหกเจ็ดครับผม หกหกเจ็ด ใบแรกเพื่อนให้มาหกสองห้า หกสองห้าครับ ใบที่สองหกหกเจ็ดครับผม ตรงกันเลขน้องอุ้งอิงงวดบังหันครับหกสองห้า เออหกสองห้าว่าแน่นะครับเนาะ นี่ครับ ได้ก็ขอให้ ทุกคนโชคดี งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกหกครับผม สาธุสาธุสาธุ มีโชคดีโชคหมานเลขของอาจารย์เพิ่นจับให้ไหแดงครับ เน้นไหแดงครับศูนย์แปดสามครับศูนย์แปดสามสาธุสาธุสาธุ